เรือมเนี่ยแปลว่าฟ้อนรำนะถ้ารำสวยงามสวยงามอันนี้เขาเรียกว่าเรือม
ครับ
ถ้าบ้านเราภาคกลางจะเรียกว่ารำภาคเหนือเรียกอะไรคะ
รำ ก็ฟ้อน
ฟ้อนเนี่ยใช่ไหมเรือมเนี่ยก็คือรำลูดหมายถึงกระโดดหรือว่าข้ามนะคะแล้วก็คำว่าอันเร
ฟ้อน ฟ้อนรำ
หมายถึงสากตำข้าวนั่นเอง
โอ้โหรวมกันนี่คือรำสากตำข้าว เหรอ
ประมาณนั้นแต่เขาจะมีการนำเอาอุปกรณ์สากตำข้าวกับท่ารำแล้วก็เอามารวมกันเป็นการแสดงที่มีความละเมียดละไมอ่อนช้อยอ่อนโยนสวยงามมากขึ้น
ประมาณนั้น ครับ โอ้โหเยี่ยมเลย
ใช่ค่ะ
อยากจะดูซะละและปกติแล้วเนี่ยเขาเอาไปรำในเนื่องในโอกาสอะไร
ก็ในงานพิเศษต่างๆจริงๆแล้วการแสดงชุดนี้เขาบอกว่าเป็นการแสดงนะคะที่เหมือนกับหนุ่มๆสาวๆเป็นการสร้างโอกาสให้ได้พบปะพูดคุย
ครับ อ๋อ
นะคะเพราะว่าเมื่อก่อนนี้ไงหนุ่มสาวเขาไม่มี Facebook
ครับ
ไม่มีไลน์ติ้งตังติ้งตังติ้งตัง
โอ้โห
กรุงกริ้งกรุงกริ้ง
อย่างนั้นเลย
ไม่มี
ไม่มีเลยนะครับ
<laughs> ไม่มีนะคะเอ๊ะจะทำยังไงจะได้พูดคุยกัน
อ่าฮะ
นะคะก็สาวๆสาวๆเนี่ยเวลาเขาเสร็จงานเสร็จปุ๊บเขาก็จะรวมตัวรวมกลุ่มกันแล้วก็ไปตำข้าวเพราะว่าเมื่อก่อนนี้ก็คือจะใช้ตำข้าวเอายังไม่มีไอ้เครื่องสีข้าวที่ทันสมัยแบบนี้
ฉะนั้นก็ ครับ อ๋อ พอเข้าใจนึกภาพออกและอยากที่จะไปมีส่วนร่วมแต่ขอดูไว้ก่อนและกันขอเชยชมไว้ก่อน
ค่ะ <laughs> ใช่ สาวๆสาวๆก็มาตำข้าวส่วนหนุ่มๆเนี่ยก็จะมาช่วยตำข้าวระหว่างตำก็มีการพูดคุยทำความรู้จักอัธยาศัยไมตรีเกี้ยวพาราสีกันไปมานะคะก็น่ารักทีเดียว
ครับ นะฮะ อยากชมแล้วครับอยากชมแล้วจริง
ค่ะก็มีการเป่าขลุ่ยเกี้ยวสาวอะไรด้วย
ๆครับ
ถ้าอยากชมแล้วนะคะวันนี้เรามีการแสดงชุดพิเศษชุดนี้มาให้ชมกันด้วยนะคะเป็นการแสดงจากคณะศิลรินรวมใจโรงเรียนศิลรินวิทยาจังหวัดสุรินทร์นะคะซึ่ง การแสดงนี้เขามีรางวัลการันตีด้วยนะคะชมดีๆเลยรางวัลชนะเลิศการประกวดดนตรีและการแสดงพื้นบ้านเมื่อปีพุทธศักราช 2555 ถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะ
ขอต้อนรับแล้วก็ขอเชิญทุกท่านนะครับ รับชมเลยครับเรื่อมอันเรครับการแสดงชุดนี้ครับ
ช้า สิบนิ้วประนม บังคมนอกครูสอน บิดามารดอนพระไตรรัตนา ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตในโลกาคุ้มครองรักษาให้ทุกท่านสุขสำราญคุ้มครองรักษาให้ทุกท่านสุขสำราญ
โย กรประนม บังคมเนื้อเกษา วอนไหว้บูชาครูบาโนอาจารย์ ทุกโศกโรคภัย อย่าได้มานุแผ่วพานกอบกิจการงานสริงคานนมากมีกอบกิจการงานสริงคานนมากมี
เอฮะเอ เอฮะเอ ฮะเอิงเอยเรื่องมาตรดนอเรื่องมันเร ประเพณีพื้นบ้านสุรินทร์
เริ่มมาตรดนอเริ่มอันเรประเพณีพื้นบ้านสุรินทร์
การละเล่นนอท้องถิ่นวันตรุษสงกรานต์ไท
การละเล่นนอท้องถิ่น
ย
วันตรุษสงกรานต์ไทย
มีคนสายเข้าวัดส่งน้ำพระก่อเจดีย์ทราย
มีคนสายเข้าวัดส่งน้ำพระก่อเจดีย์ไซ
เสียสละนอเรียไรจตุปัจจัยไว้ทำบุญ
เสียสละนอเรียไรจะตูปัจจัยไว้ทำบุญ
เอฮะเอ เอฮะเอ ฮะเอิงเอย ชัดชา
การแสดงรมเรนั้นมีมาแต่โบราณช่วงตรุษนาสงกรานต์ในไงตอมหรือวันเนา ช่วงตรุษนาสงกรานต์ในไงตอมหรือวันเนานำสากมากระทบบัลลังก์เสร็จจากตำข้าวนำสากมากระทบบัลลังก์เสร็จจากตำข้าวชาวบ้านและหนุ่มสาวก็ร้องรำกันสำราญชาวบ้านและหนุ่มสาวก็ร้องรำกันสำราญ
ละอออุยละออนะละอออุยละออนะ ก็อุยละออ นะละอออุ้ยละออนะละออมันเมียนบอนควะละออละอะนอรูปเรียงมันเมียนบอนควะละออละอะนอรูปเรียงมันทาข้างมุกนอกข้างกรอยมือชิง มันทาข้างมุกนอกข้างกรอยมือจริงละออละอะนอรูปริงโอโกนเจ้านอแม่นา ออละอะนอรูปริงโอโกนเจ้านอแม่นาง ปการีปการุยปการีปการุยเนียงนา เดอกรอยหนึ่งเรือปากาเจบองพอง เนียงนา เดอกรอยหนึ่งเรือปากาเจบองพอง
บางเรือมันเรือคำดารว่ากันหน้าลอง
ชัดชา
เอ บางเรือมันเรือคำดารว่ากันหน้าลองเรือปากกา เนียงพองปากกาเนียงนอเมียนบน เรือปากกา เนียงพองปากกาเนียง นอเมียนบน
เออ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  เออ อันเรบอดนี้ เฮาท่า เชิงมวย อันเรบอดนี้ เฮาท่า เชิงมวยมันทากแม่ระมันทาคุย ชอบเรื่อมนอกหลังนะ มันทากแม่เรอ เลี้ยวคุย ชอบเรื่อมนอกหลังนะเอ
มาลบนอดงหายโอเดลเกรกุนเน ไม่เอา ก็ดำสงสารบางหายมาลมตระเจนอ สอบชนำโอนเนอร์บอง สละละลายนอตั้งจากนอตั้งกระใจ มันลมตระเจียนอสอบชนำโอนเนอร์บอง สละละลายนอต้องจากนอตั้งกระใจ
ชัดชา ชับ ชับ ชับเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยชัดชาสรูนาโนแม่โนมรโมบัด จับ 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 จับนี่ให้น้องเฮาทาระบอดเจียจังหวัดเสเรนบาทเรื่องมันเร่บาท จับ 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 ขอขอบพระคุณคณะรักษาความสงบแห่งชาติคืนความสุขให้คนในชาติคืนความสุขให้กับประชาชนคืนความสุขให้คนในชาติคืนความสุขให้กับประชาชน
ขอขอบพระคุณทุกท่านที่มาร่วมงานวันนี้ทุกคนขอขอบพระคุณทุกท่านที่มาร่วมงานวันนี้ทุกคนให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะมีพลังสู้งานต่อไปให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะมีพลังสู้งานต่อไป
พวกเราว่าลุกขึ้นนะหันหน้ามาช่วยกันพวกเรานอลุกขึ้นนะหันหน้ามาช่วยกันร่วมมือกันต่อต้านในคอร์รัปชันนหมดไป ร่วมมือกันต่อต้านในคอร์รัปชันนหมดไป
ขอขอบพระคุณที่คสช.ทำให้คนไทยขอขอบพระคุณที่คสช.ทำให้คนไทยส บ้านชาวนายิ้มได้ศรัทธาไปตลอดชั่วชีวีชาวบ้านชาวนายิ้มได้ศรัทธาไปตลอดชั่วชีว
ขอขอบพระคุณทุกท่านนะที่ส่งเสริมวัฒนธรรมไทยขอขอบพระคุณทุกท่านนที่ส่งเสริมวัฒนธรรมไทยให้ดำรงคงอยู่ได้ให้ชาติไทยเป็นหนึ่งในโลกนี้ให้ดำรงคงอยู่ได้ให้ชาติไทยเป็นหนึ่งในโลกนี้หันมาปรองดองสมานฉันท์กันนะน้องพี่หันมาปรองดองสมานฉันท์กันนะน้องพี่สมัครสมานสามัคคีกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันสมัครสมานสามัคคีกันเป็นอันหนึ่ง
ี เราสามัคคี อันเดียวกัน สมัครสมานเราสามัคคีให้เป็นอันหนึ่ง
อันเดียวกัน ชัดช้า ชัดช้า ชับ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  สรูลาเนาะ โมเนอมาเริ่มรุ่นคเนียบาท ชัดช้า